สวัสดีครับบาคู่เดียวพกพาวันนี้ผมมินบาลายองจะพามาดูบรรยากาศฝึกไลฟ์สดออกกำลังกาย 2 ชั่วโมงนะกับตารางฝึกเดินอากาศนะครับเป็นการฝึกแกนกลางลำตัวนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อช่วงด้านบนนะครับกล้ามเนื้อหลักๆที่จะทำงานนะครับหนึ่งเลยก็คือแกนกลางลำตัวนะครับส่วน2นะครับแน่นอนครับหน้าอกหลังแขนนะครับแล้วก็หัวไหล่เล็กน้อยนะครับเรามาในรูปแบบของการฝึก challenge six pack หรือว่าแกนกลางลำตัวนะครับเรากะว่าไลฟ์สดครั้งนี้2ชั่วโมงคงได้ฝึกซิกแพคหรือว่าแกนกลางลำตัวกันยาวๆแน่เลยนะทุกคนก็สังเกตดูได้นะครับผมนี่เดินเดินลงๆอยู่พักหนึ่งเลยนะครับนี่คือการเดินอากาศบิดเอวนะการฝึกบิดเอวแบบนี้นะครับก็ผ่อนคลายในช่วงของท่าเดินอากาศคือเดินจนเบื่อทุกคนใช้เวลา2ชั่วโมงเต็มๆนะครับในการฝึกเดินอากาศคือเดินไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3,000 4,000 ก้าวทุกคนนี่มีการเด้งกันด้วยนะครับการเด้งนี่ก็แน่นอนครับการฝึกแกนกลางลำตัวนี่แหละครับผมเด้งเก่งช่วงลำตัวนะครับเก่งช่วงหน้าท้องอะไรแบบนี้นะครับในขณะที่เราฝึกเด้งหลักๆแล้วนะครับมันจะดูเหมือนเมื่อยขานะทุกคนแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันเมื่อยช่วงแขนนะครับมันไม่ใช่เมื่อยช่วงแขนต้องบอกว่าเมื่อยช่วงหน้าอกนะครับแล้วก็เมื่อยช่วงแกนกลางลำตัวมากหลักๆของการฝึกตารางในวันนี้นะครับใน2ชั่วโมงเนี่ยคือผมเหนื่อยมากเลยนะจริงๆผมควรจะปวดหน้าท้องนะครับแต่ว่าไม่มีคนส่งของฝันอื่นมาให้เลยนอกจากเดินอากาศนะผมเดินไปประมาณ 3-4 พันก้าวของฝันอื่นๆก็มีส่งมาบ้างนะครับแต่ก็เล็กๆน้อยๆส่งมาเรื่อยๆปะปลายนะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นสไตล์การฝึกเดินอากาศนะครับก็ประมาณ 3,000 4,000 ก้าวไม่รู้เดินไปได้ยังไงเหมือนไปฝึกมาราธอนแบบไปแข่งเดินอากาศ10กิโลเมตรอะไรแบบนี้ก็เลยนะนี่มีเด้งด้วยนะครับอันนี้ก็คนส่งเยอะเหมือนกันนะเป็นเดินอากาศเด้งนะและส่วนอันนี้เป็นการเดินอากาศของน้ำหอมเขานะครับเป็นการบิดเอวเด้งแบบรัวๆเลยนะซ้ายขวา ใครที่อยู่ก็จะเห็นเลยนี่อันนี้เป็นช่วงพีคของการฝึกของตัวคลิปเลยนะเป็นไลฟ์สด challenge ก็คือการเด้งเอวลอยอากาศมันชื่อท่าอะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้นี่หลังๆเริ่มจะวิ่งแล้วนะครับเพราะว่าเขาส่งดอกกุหลาบมาทิ้ง 200-300 ดอกครับทุกคนคือเดินกันขาห้อยเลยเดินแขนห้อยขาห้อยกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้มีของรางวัลใหญ่มานะครับก็จะเป็นการเดินอากาศ6สูงมานะครับไล่ step ไปจนถึง V-sit นะครับผมก็บอกเลยว่าหนักมากนะไอ้ที่หนักจริงๆแล้วมันใช้หัวไหล่ใช้สะบักเยอะนะครับเพราะเมื่อวานฝึกไหล่ฝึกสะบักเยอะเป็น challenge ของหัวไหล่หน้าอกสะบักเขาเมื่อวาน วันนี้นะครับก็อาจจะมาเดินนานๆจริงแต่ก็เหนื่อยมากทุกคนดู นี่เดินอากาศเซตหนึ่งเป็นร้อยนะครับ เมื่อวานนี่เดินสูงสุดแบบ1เซตนี่ประมาณ150ได้นะเซตเดียว159ทุกคนดูเหมือนวิ่งอยู่กับอากาศเลยนะครับเหมือนวิ่งแล้วดูเหนื่อยมากทุกคนดูเหงื่อผม บอกเลยว่าเหนื่อยมากนะมันเมื่อยแขนนะครับมันเมื่อยแขนมากๆเลยเมื่อยจนไม่รู้จะนึกภาพตัวเองยังไงดูสภาพหน้าผมเด็ ดูผมทำหน้าตอนเดินนี่ โอ้โหนี่พอเดินเสร็จปุ๊บก็ส่งมาอีกครับ ส่งมาให้ผมเดินอีกนะคือเดินกันแบบยาวๆเลยเดินจนลืมไปเลยว่าตรงนี้มันที่ไหนนะ เดินแล้วเดินอีกเดินแล้วเดินอีกนะทุกคนใครที่อยู่เมื่อวานนี่คือแบบน่าจะรู้สึกสงสารผมบ้างนะทุกคนนะ ก็ใครที่อยากฝึกลดไขมันนะครับลดไขมันกระชับหุ่นนะกระชับช่วงลำตัวผมบอกเลยว่าถ้าเดินอากาศตอบโจทย์มากมันใช้พลังงานเยอะมากนี่พอถอดเสื้อก็จะเห็นเลยนะสังเกตดูหน้าอกสังเกตดูช่วงแขนหัวไหล่นะครับนี่ผมโน้มตัวไปด้านหลังนั่นหมายความว่าผมกำลังเดินเพื่อโฟกัสหน้าท้องอยู่นะครับแต่ถ้าโน้มตัวมาด้านหน้านี่อาจจะใช้หน้าอกใช้แขนในการรับน้ำหนักนี่แต่เอ็นตัวไปด้านหลังแบบเมื่อกี้คือหน้าท้องทำงานเยอะมากนะครับผมจะบอกให้แกนกลางลำตัวทำงานเยอะมากแต่ว่าถ้าเดินระดับตรงกลางนี่มันก็จะใช้งานกล้ามเนื้อแบบทั่วๆหน่อยจะไม่เน้นจุดใดจุดหนึ่ง คือหน้าท้องก็ทำงานช่วงแขนช่วงหน้าอกช่วงไหล่อะไรแบบนี้ก็ทำงานนะครับนี่แหละเป็น step การเดิน step การเดินเดินอากาศนะครับมันจะใช้งานกล้ามเนื้อหลากหลายมากใครที่ฝึกนะครับ weight การฝึกของท่าเนี่ยมันอาจจะไม่หนักมากนะครับแต่ว่ามันฝึกได้แบบต่อเนื่องมันคล้ายๆการฝึกแบบ cardio เลยอันนี้ของรางวัลจะเป็นโดนัทนะครับก็ L-sit ตบเท้าไป ก็ ไม่มีท่าโหดมากไม่ได้โชว์ V-sit เลยนะวันนั้นนะวันนั้นไม่ได้ของฝันเกี่ยวกับพวกท่า V-sit เลยนะครับก็จะเป็นเดินอากาศเป็น L-sit เป็นเกี่ยวกับเด้งแล้วก็เด้าชื่อท่ามันนะ <laughs> เด้าลอยอากาศอย่างนี้นะ เด้าL4G อย่างนี้นะมาต่อด้วยเดินอากาศอีกแล้วครับบอกไปเลยครับบอกแล้วนะว่าเดินทิ้ง 3,000 4,900 ไม่รู้ว่าขยันกดของขวัญอะไรกันขนาดนั้นนะดอกไม้แบบ350ดอก350ดอก350ดอกคือเดินกันทิ้งเป็น 1,900 ทุกคนให้ของฝันเดินกันแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงดูสภาพหน้าผมดิ คือแบบแล้วเราต้องพยายามเดินให้ครบด้วยนะครับโอ้โหคือน้องเขาก็กดให้เราก็ขอบคุณเขาอยู่แล้วนะมันก็เลยต้องใช้การฝึกเนี่ยแหละเป็นการตอบแทนน้องเขานะครับใจลึกๆก็อยากจะขอบคุณนะอีกใจลึกๆก็อยากจะบอกว่าเบรกก่อนนะขอพี่พักก่อนแล้วค่อยโยนใหม่ก็ได้นะ เนี่ยดูดิทุกคน เดินแบบแทบไม่หยุดแต่ดูสภาพหน้าหลังๆนี่คือร่วมเริ่มหมดแรงแล้วนะไอ้ที่ปั่นเร็วๆนี่คือไม่ใช่ฟิตนะครับอยากให้มันจบไวๆนะ เนี่ยแล้วก็มีน้องคนหนึ่งพี่ผมขออยากดูหลังดูปีกพี่หน่อยครับก็เลยโชว์ให้เขาหน่อยนะไอ้บ้าเอ้ยฝึกหน้าท้องอยู่ให้โชว์หลังโชว์ปีกเฉยเลยปะโท มันก็ต้องโชว์ซิกแพคปะ มันต้องโชว์ซิกแพคโชว์แขนนะวันนี้เดินอากาศเยอะสักขนาดนี้นะ นี่แล้วก็กลับมาเดินต่อนะครับโอ้โหเดินเป็นพันผมยังตกใจตัวเองเลยนะว่าผมเดินไปได้ยังไงนะ เหมือนไปแข่งแบบไปแข่งมาราธอนเดินอากาศ20 กิโลเมตรอะไรแบบนั้นนะเนี่ยเหมือนกำลังฝึกเพื่อไปแข่งเลยแต่จริงๆแล้วเปล่านะครับฝึกเพราะโดนแกล้ง ก็ทุกคนลองคิดดูครับออกกำลังกาย2 ชั่วโมงจริงๆไม่2 ชั่วโมงหรอกคือผมฝึกไป2 ชั่วโมงแล้วก็พักไปประมาณ 10-20 นาทีนะครับแล้วก็กลับมาไลฟ์ต่ออีกเกือบ2 ชั่วโมงนะทุกคน คือเมื่อวานนี่คือแบบเดินอากาศกันไปยาวๆเลยประมาณแบบ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะทุกคน เดินจนลืมวันลืมคืนกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าหน้าอกแขนขืนอะไรแบบนี้มันเริ่มชาหมดแล้วนะ
พี่มินวิดพื้นได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
เดินว่าใช้ใจล้วนๆเลยนะ
ไม่แน่ใจนะครับเอาจริงๆอ่ะ
มีคนบอกเป็นห่วงนะครับโอ้โหผมก็เป็นห่วงตัวเองเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันรู้จัก
ถ้าเอาแบบวิดแบบไม่ได้แข่งกับใครนะแต่ว่ากะว่าจะพูดเยอะๆนี่ก็ได้สักประมาณ
เลี่ยงหนักเบาได้นะครับ ถ้าที่เราฝึกไว้นี่
60-70 ทีครับ
เราตั้งไว้นี่ก็กะว่า save ตัวเองเต็มที่แต่มันก็อย่างที่บอกครับมัน
แต่ว่าถ้าไปแข่งกับคนอื่นหรือไปทำสถิติเกิน 100อะไรอย่างเงี้ยมันถึงร้อยอยู่แล้วนะครับ
save ได้ไม่นานครับ
แบบรวดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะยังไงทุกคนก็สามารถเล่นงานเราได้อยู่ดีนะ เพียงแต่ว่าเราต้องพยายามทำให้ครบแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับ พักเยอะๆหน่อย นี่ถ้ามีคนมาสัก 2-3 คนนี่ผมน่าจะตายนะ เป็น challenge ใหญ่ไปเลย ผมต้องเดินอากาศสักประมาณ 3,000 4,000 รอบอะไรแบบนี้นะโอ้โหถึงกับร้องกันเลยทีเดียวเชียวนะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณสำหรับกำลังใจนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อความพยายามความทุ่มเทในช่วงนั้นในวันนั้นนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆเฮ้ยเพื่อนๆผมว่าเดี๋ยวผมอาจจะขอ
คือฝึกจริงออกกำลังกายจริงเหนื่อยจริงครับ ของขวัญต้องมินบาลยองเลย
พักไลฟ์สักแป๊บนึงก่อนได้ไหม ผมขอพักไลฟ์สักแป๊บเดียว
ไม่ใช่ขอของฝันแล้วไปฝึกงองแงงนี่ไม่มีนะ
ขอแค่5 นาที
ฝึกทิ้งนี่คือแบบคุ้มค่าของขวัญแน่นอนนะครับ
ผมขอพักไลฟ์5 นาทีแป๊บเดียว
แต่ละอันนะผมบอกเลยนะ
แล้วเดี๋ยวมาใหม่
ใครที่จะมาแกล้งผมก็บอกเลยตอนนี้ผมน่าจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วเพราะว่ามีประสบการณ์การเดินไป 3,000 กว่าก้าวแล้วจะกลัวอะไรนะทุกคนโอเคไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาให้กำลังใจมาส่งของขวัญนะครับ
เดี๋ยวผมขอพักไลฟ์5 นาทีก่อนเพราะว่าจะได้เอาไอ้นี่ออกด้วยเนี่ย ไอ้ตัวจำกัด จะได้เอาไอ้ตัวจำกัดออกด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่แป๊บเดียวสัญญา เดี๋ยวผมจะอยู่ไว้ถึงเที่ยงคืนเลยสัญญาเลย
ยังไงก็เดี๋ยวรอดู challenge ของวันนี้ต่อนะครับ
ที่วัดแรง ด้วย
ว่ามันมีอะไรนะครับผม
ได้
ขอบคุณมากนะทุกคนขอบคุณครับ
วัดแรงเหรอ พี่วัดแรงผมด้วยได้ไหมครับ ได้เดี๋ยวเรามาคุยกันได้เลยเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงนะขอตัวแป๊บนึง แป๊บเดียว